สบายดีด้ะจ๊ะพี่น้องวันน <c oughs> ี้พาก,กันเดินทางเข้าในเมือง ก็คือวนทางนี่แหละชีวีท่ากับทุลักทุเลคือวนทางเลยเปิอจิไปฮอดเืิอจิไปฮอดความจำเร็จ ตอนหอดแอร์น้อยพีย่นนอง วงเวียนอาเชียนต้นนี้เขาก็มาฮอดล้วก็เขาเชงแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเ้ยใส่ไ้ีเอาใส่อนี่ปาย เสียงษฎีแล้วก็ลงตัวจริงตอนลงตัวจริงแล้วบดเถ่ายข้าบดอกายข้มบองเามบอกตาก้องไปเนาะเจ้าขากะสีไปอันนั้นสิไปถ่ายหูย่หันอันเอกสารพี่น้องหูเามกพอดพื่อนเลยไปถ่ายตอนครับหันตอนนี้นะแล้วทุกอย่างแล้วย้อนหลัดขันโตเนาะเนาะไปทำจเซ็งอยู่ทกุญไปเบิ่งไปซะแปิดไปนอยนึงมองมองพี่น้องมองล้านก็จะเซ็งนะ จริงทั้งหลใหญ่แล้วก็หลุดหน่อยหลุดจากโมด็ปโมด็ไปถ่ายถ้ำตนนวงดาวอันครับหลดสอบสิงตามโค้งตามที่ข้าเจ้าเหตุไว้อุ้ยมือกับพวกเป็นยังพี่น้องคืยคือว่าภาพเอาบรรยากาศบริเวณไปถ่าของเขาเอื่อยยังก่อนกนะที่แต่ถาเอาประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งจังสิได้แล้วก็สิไปถ่ายหูอยู่หานอาทิตย์กระสานกองคุ้มคลองพาชนะและการขับขี่ ผานทุกอย่างแล้วจ้ามีแต่หูบพไปถ่ายหูเป็นตัวอะระเจ้าเคือจบมันต่เบ่งป้ายม่อกินวิตพาริทวิตหัวเสยไปไปต่อา้แต่ไ้กันมาตั้งแต่เจ็ดโมงหกโมงหกโมงสี่สิบหกโมงสามสิบมาอนที่แปดโมงแปดไปน้อยหนึ่งนะโมงไปหนึ่งพอดีทันคิดร่อยู่ประมาณก็สามสิบโมงหมดละไรสมมงซะ นทางบ่ค่อยดีปันดตุ๊บอืมเต็มดวลงูอนนี้เับก็ได้หูบแล้วจ้าพี่น้องจ้ารไดหูครับพ่อเจ้าก็ใสเสือดำเมื่อ่ใสเสือขาวฮะมออไู่ใจเสือขาว เห็นของหมูเพือใส่เสื้อดำเหรอนี่ใส่เสื้อค่ะเือนี่จ้างามบอโตจริงโตจริงกับในหูโตจริงกับนหูผมตดดักดันขนาดเลยเพราะกันขี่รถจักรมาในเมืองความไก่หอดี40กิโลน่ะเออเจอห้องหีก็หอดเลย35แต่บาททมแต่บานเทาหอดในเมืองนั้น ตามจิมหาแต่เขาขี่รถมามาขึา้นมาอีกเดีย๋ยวขึ้นมากลัอีกจากในเมืองออกมา,มา,ท,าทันทีล,ล,ลืมถ่ายลืมถ่ายวงเวียนไดโนเสาร์ให้พี่น้องเบิกฮามาโซนทางนี้กับประมาณ4ี่ิกิโลคุณเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขากเซ็งผ่านแล้วเรียบร้อยท,ทั้งทิษฎดีและกระตจริงแต่ว่าหูเขาบอกพอเขากกเลยมาถ่ายหูแล้วจะไปส่งไอ้กระเจ้าก็มีแต่รอถาเอาแบบนี้ไปไปไอ้้าไอ้รอนพามาพระ่าดาบ่นเคย เคยมาแต่ผมเคยขับรถเข้ามาเองค่ะนะรถลายพี่น้องเอ้ยญาติเคยพอยู่แต่บ้านอกเคยอยู่แต่บ้านนอกบ้านนอกเขาในเมืองจ้ะเมือนี้แล้วฮันซี่ไปเลาะทางใดแหละเมือนี้ไปหาเบิ่งเฮันซีิไปเลาะเบิ่งวิวแถวแคมของสวรรคนัเขตวิวตึกมุกดาหารให้เอฟซีเฮนเพราะว่าเวลาเขาก็ยังเละลายอยู่เนาะอืใช่ เผื่อห้าวหอดบ้านกันชีดวงเที่ยงหรือบายบายปุ้นแหละไปกินข้าวสวยอยู่สะพังปูไปกินขา้นนาวอยู่แค่ดาวนแต่เ้าวมันยังไม่ได้กินข้าวเลยเยังไม่ได้กินยังเลยน้ำก็ไม่ได้กินตื่นเต้นแห้งพี่น้องย้อนบ่ได้ก็ผ่านไปด้วยดีจ้าได้แล้วบันจะเป็นเท่าบ้านน่ะมัาาน,นประมาณทิดบ่เดีย๋อยวถามระเบิงอีกละอีกประมาณรอประมาณทิดหนึ่งหลังจากมืดหนี้นับจากมืดหนี้ประมาณทิดหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเหาเสเอาหูไปส่งกันเด้อจ้าไป